บทที่สี่ พลังงานกับการดำรงชีวิต ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง เปรียบเทียบการใช้พลังงานในอดีตกับปัจจุบันได้ สอง วิเคราะห์ความสำคัญของพลังงานที่มีต่อการดำรงชีวิตได้ สาม บอกความเป็นมาของการใช้พลังงานในประเทศไทยได้ สี่ วิเคราะห์ความจำเป็นในการใช้พลังงานเพื่อพัฒนาประเทศด้านต่างๆได้ ห้า วิเคราะห์จำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ระยะเวลาการใช้งาน จำนวนพลังงานไฟฟ้าที่ใช้และค่าใช้จ่ายได้ หก มีการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษา สมรรถนะรายวิชา หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับพลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม หลักการและวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหา และอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม สอง วิเคราะห์สภาพปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม สาม วางแผนป้องกันแก้ไขปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม ในงานอาชีพ สี่ วางแผนการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ สาระการเรียนรู้ หนึ่ง การใช้พลังงานในอดีต สอง วิวัฒนาการการใช้พลังงานของมนุษย์ สาม ความเป็นมาของการใช้พลังงานในประเทศไทย สี่ การนำพลังงานมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศ บทที่สี่ พลังงานกับการดำรงชีวิต การใช้พลังงานในอดีต แต่เดิมมนุษย์มีเพียงอาหารเท่านั้นที่เป็นแหล่งพลังงาน โดยปริมาณที่แต่ละคนได้รับในแต่ละวันเทียบเท่ากับความร้อนเพียง สองพัน กิโลแคลอรี ต่อมามนุษย์เริ่มรู้จักไฟ โดยมีการใช้ไฟทำให้อาหารสุกรู้จักใช้แรงงานสัตว์ในการเพาะปลูก และเริ่มใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ผลิตอาวุธสำหรับล่าสัตว์และป้องกันตัว ในยุคนี้ความจำเป็นในการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นในศตวรรษที่หนึ่งมนุษย์เริ่มรู้จักทำกังหันวิทย์น้ำซึ่งมีกำลังเพียงประมาณ ศูนย์จุดสาม กิโลวัตต์เท่านั้น ต่อมาศตวรรษที่สี่ สามารถเพิ่มกำลังได้เป็น สอง กิโลวัตต์ ในศตวรรษที่สิบสอง เริ่มรู้จักใช้กังหันลมเพื่อยกของหนัก สูบน้ำ และบดเมล็ดธัญพืช กันมากในประเทศอังกฤษ อย่างไรก็ตาม จนถึงยุคก่อนศตวรรษที่ สิบแปด ความต้องการใช้พลังงานก็ยังนับว่าต่ำเมื่อเทียบกับปัจจุบัน มีการใช้พลังงานเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแคลอรีต่อคนต่อวันเท่านั้น และแหล่งพลังงานในสมัยนั้นก็ยังจำกัดอยู่ที่ไม้ และพลังน้ำในรูปกังหันน้ำ ซึ่งมีใช้กันมากในประเทศอังกฤษ มนุษย์เริ่มใช้พลังงานในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งมีการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำ และเริ่มมีการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแทนไม้และใช้กังหันน้ำและลม ขณะที่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เริ่มมีการใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าความต้องการใช้พลังงานจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีค่าเฉลี่ยต่อคนต่อวันเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน กิโลแคลอรี่ ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้มีการค้นพบปิโตรเลียม ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงพลังงานที่มีคุณสมบัติอเนกประสงค์ สามารถใช้ให้แสงสว่างใช้ผลิตไฟฟ้า ใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักร โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่มีการสันดาปภายใน นอกจากนี้การขนส่งน้ำมันยังทำได้ง่ายกว่าการขนส่งถ่านหินดังนั้น ปิโตรเลียมจึงถูกใช้แทนถ่านหิน ในระยะต่อมามีการใช้ปิโตรเลียมในเครื่องยนต์และใช้ผลิตไฟฟ้า ทำให้มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในประเทศตะวันตก และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้การใช้พลังงานของมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก และอเมริกาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และหลังสงครามโลกครั้งที่สองประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยรับเอารูปแบบการใช้ชีวิตของชาวตะวันตกมาเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตปริมาณความต้องการพลังงานในประเทศเหล่านี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมนุษย์ในยุคนี้ใช้พลังงาน สองแสนสี่หมื่น กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน วิวัฒนาการการใช้พลังงานของมนุษย์วิวัฒนาการการค้นพบพลังงานกับการนำมาใช้นั้นมีความเป็นมาควบคู่กับความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งยุคสมัยของความเจริญทางอารยธรรมของมนุษย์ตามวิวัฒนาการในการใช้พลังงานดังนี้ยุคเริ่มแรกยุคหินเก่า มนุษย์ดำรงชีวิตแบบง่ายๆอยู่ตามธรรมชาติการใช้พลังงานต่อคนต่อวันมีเพียงการอาศัยความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์ตามธรรมชาติซึ่งคิดเป็นพลังงานประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวันเท่านั้นยุคล่าสัตว์ยุคหินใหม่มีการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันล่าสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นรู้จักใช้ไฟล่าสัตว์ออกจากที่ซ่อน และทำเนื้อสัตว์ให้สุกการใช้พลังงานของคนในยุคนี้เพิ่มขึ้นราว ห้าพัน กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวันยุคเกษตรกรรมเกิดขึ้นเมื่อราว หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วมนุษย์เริ่มรู้จักเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูกพืชใช้สัตว์เป็นพาหนะและทุ่นแรงในการทำงานการเกษตรในยุคนี้มีจุดมุ่งหมายเพียงเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวการใช้พลังงานจึงมีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ยุคเกษตรกรรมก้าวหน้าเกิดขึ้นราว ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลมนุษย์เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่กับที่มีสังคมเมืองเกิดขึ้นเริ่มมีความรู้ด้านการชลประทานหรือการนำน้ำมาใช้ในการเพาะปลูกแทนการพึ่งพาน้ำฝนตามธรรมชาติการใช้พลังงานมีประมาณ สองหมื่น กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวันยุคอุตสาหกรรมเริ่มต้น นับตั้งแต่มีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำปี พุทธศักราช สอง พันสามร้อยแปด มนุษย์เริ่มรู้จักใช้เชื้อเพลิงชนิดต่างๆ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ แทนการใช้แรงงานสัตว์ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มขึ้นในยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือก่อน อัตราการใช้พลังงานต่อคนในระยะนี้ เพิ่มขึ้นราว หกหมื่น กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ยุคอุตสาหกรรมก้าวหน้า หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มนุษย์ได้ใช้เชื้อเพลิงประเภทน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติมากขึ้น มีการประดิษฐ์เครื่องจักร เครื่องยนต์ และใช้เทคโนโลยีมากขึ้น การใช้พลังงานต่อคนโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาก สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน โดยประชากรในสหรัฐอเมริกามีการบริโภคพลังงานสูงสุด คือราว สองแสนสามหมื่น กิโลแคลอรี่ต่อคนต่อวัน ความเป็นมาของการใช้พลังงานในประเทศไทย การใช้พลังงานในอดีตตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ส่วนใหญ่เป็นการใช้ความร้อนและแสงสว่างในเวลากลางคืน มีส่วนน้อยที่ใช้ผลิตในงานหัตถกรรมเช่น ทำเครื่องถ้วยชาม สังคโลก หรือหล่อพระพุทธรูป ทำอาวุธ และก่อสร้างเชื้อเพลิง ที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพเช่น ฟืนถ่านและแกลบ สำหรับเชื้อเพลิงพลังงานที่ให้แสงสว่างมักใช้น้ำมันพืช หรือไขสัตว์ การใช้พลังงานยุคใหม่ของไทยเริ่มในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยเริ่มมีโรงสีไฟที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำ แต่ก็ยังใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประเทศไทยเริ่มพัฒนาตามแบบยุโรปมีการจัดสร้างสาธารณูปโภคใหม่ๆขึ้น เช่นรถไฟและเรือกำปั่น แต่ก็ยังใช้พลังงานประเภทฟืนและแกลบอยู่จนมีการสั่งซื้อยานพาหนะประเภทรถยนต์เข้ามา จึงต้องนำเข้าน้ำมันเบนซินเพื่อใช้กับรถรวมทั้งนำเข้าน้ำมันก๊าซเพื่อใช้จุดตะเกียงให้แสงสว่างตามถนนหนทางและบ้านเรือน กิจการไฟฟ้าในประเทศไทยเริ่มดำเนินการในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สมัยรัชกาลที่ ห้า โดยจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งหมื่นไวยวนนาถได้ซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่อง พร้อมอุปกรณ์โคมไฟฟ้าจากสหราชอาณาจักรมาติดตั้งที่กรมทหารม้าหน้ากระทรวงกลาโหมปัจจุบันและจ่ายไฟฟ้าเพื่อใช้ในพระบรมมหาราชวังเป็นครั้งแรก สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ ห้า นับได้ว่าประเทศไทยนำไฟฟ้ามาใช้ก่อนประเทศใดในทวีปเอเชียต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รัฐบาลไทยในสมัยนั้นเห็นความสำคัญของการใช้ไฟฟ้าจึงได้ทำสัญญาผลิตและส่งกระแสไฟฟ้าไปใช้ในส่วนราชการและถนนหลวง การผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดำเนินการโดยหลายบริษัท จนกระทั่งการไฟฟ้านครหลวงได้สร้างโรงไฟฟ้าขึ้น ที่วัดเลียบเป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่มีกำลังผลิต หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หกพัน กิโลวัตต์ รัฐบาลไทยได้เข้าไปมีหน้าที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้สร้างโรงไฟฟ้าอีกแห่งที่สามเสน เพื่อนำไฟฟ้าไปใช้ในการผลิตน้ำประปา และจ่ายกระแสไฟฟ้าบางส่วนให้ประชาชนด้วยสำหรับต่างจังหวัดที่จังหวัดราชบุรีมีไฟฟ้าใช้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และจังหวัดเชียงใหม่มีไฟฟ้าใช้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าหายากและมีราคาสูง และโรงไฟฟ้าที่มีอยู่เสียหายจากระเบิดรัฐบาลไทยจึงศึกษาหาวิธีผลิตกระแสไฟฟ้าโดยพลังงานอื่นๆ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โรงไฟฟ้าพลังน้ำจากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากได้สร้างขึ้นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแก่จังหวัดในภาคเหนือและภาคกลางรวม สามสิบหก จังหวัด ส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกในที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางได้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ต่อมาการผลิตกระแสไฟฟ้าได้กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว และมีการนำพลังงานหลายประเภทมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติ พลังน้ำถ่านหินลิกในรวมทั้งพลังงานจากแสงอาทิตย์จากความร้อนใต้พิภพและจากชีวมวล ภาพ พลังงานเพื่อการพัฒนาประเทศ การนำพลังงานมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศ หนึ่ง การใช้พลังงานในภาคขนส่งและคมนาคม สอง การใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรม สาม การใช้พลังงานในอาคารพาณิชย์ สรุปมนุษย์มีการใช้พลังงานมาตั้งแต่อดีต การใช้พลังงานในอดีต เป็นการใช้พลังงานจากชีวมวลและพลังงานจากธรรมชาติ เช่นการใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง การใช้กังหันลม การใช้รหัสวิทย์น้ำต่อมา เมื่อมนุษย์มีการผลิตเครื่องจักร จึงมีการนำพลังงานจากฟอสซิลมาใช้ เช่นถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ น้ำมัน เป็นต้น สำหรับประเทศไทยการใช้พลังงานได้พัฒนาเป็นสมัยใหม่ในรัชกาลที่ห้ามีการนำพลังงานมาใช้ในกิจการรถไฟเรือกำปั่นรถยนต์ และเริ่มมีการใช้ไฟฟ้าเพื่อให้แสงสว่างในพระบรมมหาราชวัง ถนนหลวง และส่วนราชการ ปัจจุบันมีการใช้พลังงานอย่างมากมายในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันและพัฒนาประเทศในสาขาต่างๆ เช่น การคมนาคมขนส่งการอุตสาหกรรมตลอดจนการพาณิชย์และบ้านที่อยู่อาศัย